ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มิเรอร์ฟุตบอลเปิดเผยว่าก่อนเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันแฟนบอลของนักบุญแดนใต้ได้ทำการตะโกนร้องเพลงล้อดาร์วิน นูนเญซตรงหน้าหงแดงว่านายมันก็คือแอนดี้แคโรและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แฟนบอลทีมเยือนทำแบบนี้เพราะพวกเขาเคยทำมาแล้วในแบบเดียวกันในเกมบอลถ้วยเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจากนั้นนูนเญซก็จัดการยิงประตูใส่เพื่ออุดปากแฟนบอลเซาท์แฮมป์ตันในเกมนั้นและในเกมนี้ก็เช่นกันนูนเญซยิงประตูทำให้แฟนบอลทีมเยือนเงียบปากไปได้อีกครั้งยับเยินกันมากี่ทีมกันแล้วกับไอ้การร้องเพลงแซวชายคนนี้ สคอก้ารายงานสถิติการเล่นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในเกมเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขามีผลงานที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับฤดูกาลนี้89 นาทีในสนามสัมผัสบอล 122 ครั้งส่งบอลสำเร็จ 82-93 ครั้งความแม่นยำในการส่งบอล 88% วางบอลลูกยาวสำเร็จ 6-10 ครั้งผ่านบอลเข้าพื้นที่ 3 ได้มากถึง 40 ครั้งชนะการดวลบอล 7-9 ครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 5 ครั้งโอกาสยิง 5 ครั้งแย่งบอลสำเร็จ 4 ครั้งชนะการแท็กเกิล 3-3 ครั้งสร้างโอกาส 2 ครั้งสกัด 2 ครั้งผ่านคีย์พาส 2 ครั้ง ถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเทรนต์ อาร์โนลด์มีความสำคัญต่อทีมลิเวอร์พูลอย่างมากมายเลยทีเดียวลูกครอสลูกตักบอลขึ้นหน้าแบบที่เราคาดไม่ถึงมีให้เห็นบ่อยๆและมันค่อนข้างที่จะแม่นยำมากอีกด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโคเปิดเผยว่าท่าทางและภาษากายของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 ในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นดีจนสังเกตได้เลย ตามรายงานระบุว่าแม้จะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงท้ายเกมแต่ท่าทีของเทรนต์ อาร์โนลด์ดูมีความสุขและผิดไปจากเดิมแบบที่ผ่านมาแบบเห็นได้ชัดเจนจนสังเกตได้ ซึ่งหลังจากจบเกมนี้เทรนต์เดินกลับลงไปในสนามอีกครั้งเพื่อทำการจับมือและพูดคุยกับทั้งนักเตะเซาท์แฮมป์ตันและเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของเขาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มจนเดินเข้าห้องแต่งตัวไป ทั้งนี้ตอนกลับออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง LFC TV นั้นเทรนต์ อาร์โนลด์เองก็ดูจะอารมณ์ดีอย่างมากเพราะในขณะที่เขาให้สัมภาษณ์ไปนั้นก็มักที่จะมีรอยยิ้มให้เห็นบนใบหน้าเสมอ เกมนี้เราไม่ได้ภูมิใจกับผลงานของเราเท่าไหร่หรอกนะแต่ฟอร์มการเล่นของเราในครึ่งหลังนั้นน่าเหลือเชื่อมากเราเล่นด้วยความเข้มข้นที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นและนั่นก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราเอาชนะพวกเขาในท้ายที่สุด เราทราบดีว่าการคว้า3คะแนนได้นั้นสำคัญมากเราทิ้งห่างคู่แข่ง16คะแนนและกดดันใส่อาร์เซนอลอีกครั้งเราทำหน้าที่ของเราในลีกได้สำเร็จแล้วตอนนี้เรามาต่อกันที่อีก2รายการที่เหลือกันเถอะนะครับ ออปตาโจรายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดใน 38 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียว และเขายังต้องเล่นอีก 9 เกม 29 เกมยิงไป 27 ประตู 17 แอสซิสต์มีส่วนร่วมกับการทำประตู 44 ครั้ง ค่าเฉลี่ยในการมีส่วนร่วมการทำประตู 58 นาที โอกาสยิง 106 ครั้ง เข้ากรอบประตู 55 ครั้ง จ่ายบอลสำคัญ 69 ครั้ง สร้างโอกาสทอง 21 ครั้ง คะแนนโซฟาสกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 8.04 ไปแล้ว ณ ตอนนี้โมซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีก 44 ประตูในฤดูกาลนี้ ยิง 27 ลูกจ่ายบอล 17 ครั้ง ถือเป็นจำนวนการมีส่วนร่วมในการทำประตูที่มากที่สุดร่วมของนักเตะในซีซั่น 38 เกม ตอนนี้เขาเป็นรองจากแอนดี้โคในฤดูกาล 1992-1993 และอลันเชียเรอร์ในฤดูกาล 1994-1995 ที่มีส่วนร่วมมากกว่าในฤดูกาลเดียวกัน 47 ประตูทั้งคู่ และอย่างที่ยกไปตอนนี้ยังเหลืออีก 9 เกมให้ซาลาห์ได้ทำลายสถิติของเขาในลีกต่อไป ฟักต้าโบล่ารายงานว่ายูกินาริ สุกาวระนักเตะที่โชคร้ายที่สุดคนหนึ่งในการพบเจอกับลิเวอร์พูลในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 ลงมาเป็นตัวสำรองให้กับเซาท์แฮมป์ตัน จากนั้นก็แฮนด์บอลในนาทีที่ 80 บวก ทำให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษ ในเดือนมีนาคมปี 2025 เขาถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองอีกครั้งในเกมนี้ จากนั้นก็ทำแฮนด์บอลอีกครั้งในนาทีที่ 80 บวก ให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษอีกครั้งในเกมล่าสุดเมื่อค่ำคืนนี้บางคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าซูกาวาระเองก็คือลูกน้องเก่าของอาร์เนอร์ในสมัยที่เขาเป็นผู้จัดการทีมให้กับอาร์เซเอามาอีกด้วย เปิดกฎอธิบายหลังลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์เฝ้าบ้านสยบเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมมากถึง 6 รายแทนที่จะเป็น 5 รายตามปกติหลังจบเกมเป็นที่สังเกตว่าหงส์แดงใช้งานนักเตะตัวสำรองมากถึง 6 รายแทนที่จะเป็น 5 รายตามกฎเช่นเดียวกับที่ทีมเยือนเปลี่ยนตัวสำรอง 6 ชีวิตเช่นกัน ต่อกรณีดังกล่าวมีการอธิบายว่าเป็นไปตามกฎใหม่ที่มีการกำหนดเอาไว้ตั้งแต่ปี 2021 ว่าแต่ละทีมสามารถเปลี่ยนตัวสำรองเพิ่มได้อีกรายหากทีมไหนมีผู้เล่นที่ต้องออกจากสนามโดยอาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะสำหรับกรณีนี้เซาท์แฮมป์ตันต้องเปลี่ยนยานเบเนเดกออกเนื่องจากเขาโขกศีรษะเข้ากับเพื่อนร่วมทีมขณะเล่นลูกกลางอากาศและไม่สามารถบู๊ต่อได้จึงทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถใช้งานตัวสำรองเพิ่มได้อีกรายโดยเจ้าบ้านส่งแอนดูโรเบร์ตสัน ฮาวิเอลเลียต อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ดิโก้โชตา วาตารุเอนโด และเจเรลคอนซาลงเล่นเป็น 6 ตัวสำรอง เปลี่ยนจากเฉื่อยชาเป็นเครื่องจักรสีแดงได้ยังไง ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso หลังจบครึ่งแรกขณะที่ทีมกำลังตามหลังแล้วรูปเกมที่ออกมาแบบนั้นเป็นคุณคุณจะเลือกเปลี่ยนใครออก เกินครึ่งหนึ่งพุ่งเป้าไปที่ดาร์วิน นูนเญซสาเหตุเพราะไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้ประสานงานกับเพื่อนไม่ดีพอแถมยังไปปะทะแบบไม่จำเป็นจนสุ่มเสี่ยงต่อการถูกไล่ออก อย่างไรก็ตามสิ่งที่เฮดโค้ชอาร์เนอร์ปฏิบัติหลังได้คุยกับลูกทีมช่วงพักครึ่งคือถอดโดมินิกโซโบสไลคอสตาซิมิคาสและเคอร์ติสโจนรวดเดียว3คน และส่งฮาวิเอลเลียตแอนดรูโรเบร์ตสันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลงมาซึ่งทำให้เกมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ครึ่งแรกที่ดูน่าอึดอัดทีมเจ้าถิ่นเล่นกันด้วยความเฉื่อยชาจนมาถูกทีมเยือนผู้มีชัยชนะในลีกตลอดทั้งซีซั่น2เกมกระทุ้งขึ้นนำตอนนาที 45+1 การเปลี่ยนตัวผู้เล่นของอาร์เนอร์ส่งผลมากต่อรูปเกมลิเวอร์พูลในครึ่งหลัง เครื่องจักรสีแดงสตาร์ทเครื่องใหม่เปลี่ยนจากความเฉื่อยชาให้เกิดความมีชีวิตชีวา เอลเลียตเติมความกระปรี้กระเปร่าเล่นด้วยความมุ่งมั่นเชื่อมเกมรุกเพิ่มความเร็วและความกระตือรือร้นโรเบิร์ตสันแตกต่างกับซิมิคาร์ดแบบเห็นได้ชัดทั้งการป้องกันและการเติมเกมบุกเพิ่มมิติการโจมตีริมเส้น แม็กอลิสเตอร์ช่วยคุมเกมแดนกลางให้นิ่งและเป็นจุดเริ่มต้นเกมรุกด้วยการเล่นกับบอลอันชาญฉลาด การเปลี่ยนตัวทั้ง3คนนี้ช่วยเติมพลังงานที่หายไปแล้วส่งต่อไปยังเพื่อนคนอื่นๆให้ดีขึ้นลุยดิอาร์ตโฉบเฉี่ยวตามสไตล์พลิกแพลงจังหวะจากการเล่นจากตัดในเข้ากลางจนกระชากถึงเส้นหลังและตบให้นูนเยสทำสกอร์9 นาทีของครึ่งหลังลิเวอร์พูลเปลี่ยนสถานะจากฝ่ายตามเป็นฝ่ายนำจากนั้นพวกเขาก็กุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมดและปิดท้ายจากลูกจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ย้อนกลับไปบรรทัดแรกถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกเปลี่ยนใครน้อยคนที่จะคาดคิดว่าอาร์เนอร์ทำคิดการแบบนี้นี่คือความพิเศษในการแก้เกมของคนที่จะเป็นโค้ชยอดฝีมือถ้าคนอื่นสามารถคิดเหมือนคุณก็เท่ากับว่าคุณไม่มีอะไรแตกต่างจากคนอื่น เขารับรู้ถึงปัญหาในครึ่งแรกและไม่ลังเลที่จะลงมือเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่ชัยชนะสิ่งที่เขาได้บอกถึงการเก็บนูนเยสไว้คือผมไม่ค่อยชอบความคิดที่ว่าถ้าทีมต้องการประตูเราต้องถอดกองหน้าที่ทำประตูได้ออกจากสนามนั่นเป็นเหตุผลที่ผมยังเก็บเขาไว้เพราะผมวางแผนไว้ว่าถ้าเรายังยิงไม่ได้หลังเปลี่ยนไป3คนแรกผมจะส่งดิโก้โชต้าลงมาเล่นและเล่นเกมรุกมากขึ้น ความหมายของเขาเป็นเรื่องง่ายๆถ้าคุณต้องการประตูคุณจะถอดกองหน้าไปทำไม เกมนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความน่าพอใจในขุมกำลังที่สามารถทดแทนกันได้บทบาทผู้เล่นสำรองทำหน้าที่ได้ตามต้องการเมื่อถูกส่งลงมาให้แก้ไขสถานการณ์ข่าวดีสำหรับผมคือผมมีตัวเลือกกองกลางที่ดีมากกว่า1คน อาร์เนอร์บอกแบบนั้นเมื่อพูดถึงการถอดโซโบสไลที่ดูเหนื่อยล้าจากการใส่สุดเกินร้อยในทุกๆเกม โดยได้เอลเลียตลงมาสร้างความแตกต่าง เขาแข่งขันกับผู้เล่นที่เก่งมาก ซึ่งทำให้การจัดตัวเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเขายังคงเล่นได้แบบนี้ มันก็จะช่วยให้เขามีโอกาสมากขึ้น เฮดโค้ชดัตยืนยันถึงบทบาทเอลเลียตวัย 21 ปีที่แม้ไม่ได้ชื่อว่าเป็นตัวจริง แต่มีบทบาทสำคัญต่อลิเวอร์พูลในหลายๆนัดจากบทบาทตรงมานั่งสำรอง อีก 2 นัดที่เหลือในเดือนนี้ที่อาร์เนอร์เปรียบว่าเป็นเหมือนนัดชิงชนะเลิศ สถานีถัดไปในบ้านกับเปแอสเชมันเป็นเรื่องที่ลิเวอร์พูลต้องยกระดับตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ หากเอาเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเป็นมาตรฐานไม่ใช่แค่เท่า 2 เท่าที่ต้องทำให้ดีขึ้น แต่ต้องยกเพิ่มอีก 5-6 เท่า หากความต้องการคือการผ่านเข้ารอบ รอเชียร์กันต่อไปครับ เส้นทางมีให้เราได้ลุ้นกันอีกหลายนัด 9 นัดในลีก 1 นัดอย่างน้อยในแชมเปี้ยนลีกและอีก1ในคาราบาวครับ แต่ก็หวังว่าจะมีเพิ่มอีกนัดให้เราชมลิเวอร์พูลจนถึงวันสุดท้ายของฤดูกาลนี้ไปเลยนะคริสเตียนฟอกผู้สื่อข่าวของบิลสื่อเยอรมันเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของอันเจโล สติลเลอร์มิดฟิลด์ตัวรับจากสตุตการ์ดจริง ความสนใจที่หงแดงมีต่อห้องเครื่องทีมชาติเยอรมนีวัย 23 ปีนั้นจริงจังอย่างมาก และได้มีการเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของเขามาโดยตลอด และมีการพบเห็นทีมแมวมองอยู่ในสนามสตุตการ์ดบ่อยครั้ง เพื่อติดตามความคืบหน้าของเขา อาร์เนอร์เฮดโค้ชหงแดงมีความต้องการอยากที่จะปรับปรุงความแข็งแกร่งในตำแหน่งกองกลาง โดยเฉพาะกับมิดฟิลด์เบอร์ 6 และดูเหมือนว่าสติลเลอร์นั้นจะเป็นผู้เล่นที่ได้รับความชื่นชอบ และการประเมินเอาไว้สูงมากเลยทีเดียว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ